สวัสดีครับพี่เงาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมชื่อเงาะครับ
ชื่อเงาะ แล้วก็ ที่ตั้งฟาร์ม
ไม่ได้เป็นฟาร์มนะครับก็เลี้ยงเสริมไปครับ
คอกนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับพี่
ไอตำบลตะลุกครับ
ตำบลตะลุ
อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทครับ
ครับผม
สวัสดีครับ อยู่กับช่องเกษตรกรวิชาแพะและช่องชอแพะพาเที่ยวนะครับ เป็นช่องเดียวกันนะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ
วันนี้ก็ได้มาเยี่ยมเยียน คำบอกเล่าของลุงดำว่า มีแพะสวย ก็เลยอยากจะมาแวะ แล้วก็อยากจะมา หาข้อมูล ให้กับเกษตรกรมือใหม่ผู้ที่คิดจะเลี้ยงอย่างผมเนี่ย ผมก็คิดจะเลี้ยง
ครับ
อยากเลี้ยง หาข้อมูลหน่อย เริ่มเลี้ยงครั้งแรกกี่แม่พันธุ์พี่
ผมเริ่มเลี้ยงครั้งแรก14แม่ครับ
14แม่
ครับ
ปัจจุบันมีแม่พันธุ์กี่
ตอนนี้มีอยู่20แม่ครับ
20แม่
แม่พันธุ์ครับ
แล้วเลี้ยงมากี่ปีแล้วพี่
ปีที่สองเข้าปีที่สามแล้วครับ
ปีที่สองเข้าปีที่สามเนาะ
ครับ
อ๋อ2-3 ปีก่อนลูก ลุงดำนิดนึง
ครับ
แล้วเลี้ยงเป็นสายพันธุ์อะไรครับ
ลูกผสมครับ
อ๋อ
ผมเลี้ยงไอ้ ลูกผสมบอครับ
บอย
บอแองโกครับ
อ๋อ
แล้วผมก็เอาพ่อเลือดร้อยมาเป็น
คุมฝูง
คุมฝูงครับ
อ๋อทำไมต้องเอาพ่อเลือดร้อยมาคุมฝูงพี่
ผมว่ามันโตไวครับ
ให้ลูก
ให้ลูกสวยแล้วก็ น้ำหนักดีครับ
อ๋อ แต่ที่นี่ขายเป็น กิโลหรือชั่งน้ำหนัก
ก็ตัวผู้ขายเป็นกิโลครับ
อ๋อกิโลสายพันธุ์ละพี่
สายพันธุ์ก็มีแต่ผมส่งไปให้ ลุงที่ลพบุรีครับเขา ผมซื้อถ่ายพันธุ์ที่นั่นมาแล้วเขาก็ซื้อคืน
อ๋อหมายถึงเขาซื้อจากนู่นมาแล้วเขาก็รับซื้อคืน
ครับ ไม่ถ้าไม่รับซื้อคืนก็เอาไปฝากเขาขายไว้แล้วก็ ขายได้เขาก็เอาเงินมาให้แล้วครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่ส่วนมากผมจะขายเป็นช่างกิโลครับเพราะว่ารุ่นแรกๆตัวผู้เยอะ
อ๋อ ถ้าขายสายพันธุ์เนี่ยเริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่
ขายสายพันธุ์ผมยังไม่เคยขายเลยครับ
อืม
เพราะว่าส่วนก็รุ่นแรกๆของผมเป็นตัวผู้ซะเยอะครับ
อ๋อ
ตอนที่เริ่มจาก14แม่นะครับ
ครับก็เลยขายเป็นไอ้อันนี้
ขายเป็นน้ำช่างกิโลตัวผู้ครับ
ช่างกิโล อืม
แต่มันก็ไม่มีรายได้มาง่ายๆครับ
ครับเลี้ยง
มันก็ต้องลำบากครับ
อ่า
ปีแรกอะเราเลี้ยงแพะ
ครับ
ปีสองอะแพะเลี้ยงแพะ
อ่าเพ
พอปีสามแพะก็จะเริ่มเลี้ยงเราแล้ว
อ๋อ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
แพะเลี้ยงแพะอธิบายให้ผมฟังหน่อย
ก็คือแพะเลี้ยงแพะก็แพะเลี้ยงแพะก็คือเราขายไปปุ๊บก็เอามา รวมไอ้ค่าตัวค่าอะไรมันแต่ปีแรกคือเราเลี้ยงแพะก็คือเราฟักเงินอะซื้อแพะโดยตรงเลย พอเสร็จแล้วปีสอง
อ๋อ คือเราลงทุนก่อน
เราลงทุนปีแรกคือเราลงทุน
อ่า
เราก็ต้องเลี้ยงแพะ
ครับ
แล้วคราวเนี้ยเราควักเงินเราไปซื้อแพะมา
ครับ
พอปีที่สองแพะเริ่มขายได้
อ่า
ก็เงินที่นั่นอ่ะก็ยังไม่ได้เอามาจุนเจือเราแต่เราก็ต้องเอาไปใช้ทุนที่เราซื้อแพะมาก่อน
ครับ อ๋อ
แล้วพอเข้าปีที่สามก็แพะก็เลี้ยงเราแล้วครับ
อ๋อก็เลี้ยงเราก็มีกำไรนั่นเถอะ
ครับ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 ประมาณนั้นครับ
อ๋อประมาณนั้น
ครับ
มี โรคอะไรไหมพี่
ไม่มีครับของผมที่คอกผมไม่มีโรคอะไรครับมีแต่ท้องอืด
มีท้องอืดเนาะ
ครับ
ท้องอืดเจอบ่อยไหมพี่
ท้องอืดผมเป็นช่วงเปลี่ยนอาหารช่วงที่แบบว่า เนี่ยจากหน้านี้ไปแล้วพอหน้าแล้งเราถึงออกไร่ทุ่งอะไรเงี้ย
ครับอืม
มันก็จะอืดช่วงนั้น
อาหารหลักๆของที่นี่คืออะไรครับพี่
หน้านี้ก็คือกระถินกับหญ้าครับ
กระถินกับหญ้าเนาะ
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าหน้าแล้งก็คือหญ้าล้วนเลยครับไม่มีกระถิน
อ๋อ อันนี้หญ้าอะไรพี่
หญ้าทั่วไปนะครับหญ้าขนหญ้าอะไรเงี้ยแองโกล่าอะไรเงี้ยมันก็กินหมดครับ
อ๋อ ครับ อืม โอ้สวยด้วยเนาะเนี่ย
เอา ทีแรกผมเลี้ยงก็ผมเอาพ่อธรรมดามาเลี้ยง
ครับ
มันก็โตในระดับหนึ่งพ่อเลือดสูงนะครับ
ครับ
แต่ถ้าพ่อเลือดร้อย ผมว่ามันโตดีครับ
อ๋ออันนี้พอเลือดร้อยเลยพี่
เลือดร้อยครับ
อืม
พ่อนอกแม่นอกครับ
อายุกี่เดือนแล้วพี่กี่ปีแล้วพี่
ปีกว่าครับมกราเนี่ยเข้า2 ปีครับ
โอ้ เฮ้ยพี่ ไอเดียเดียวกันกับผมเลยอ่ะ ผมคิดว่าจะทำอย่างนั้นแหละ
<laughs> อ๋อ
ให้ขี้แพะมันไหลลงอ่ะ
ครับมันก็ย่นระยะเวลาทำความสะอาดไปได้
อ่าเนี่ย แล้วขี้แพะมันจะไหลมากองกันใช่ไหมพี่
ครับประมาณนั้นครับ เมื่องวดที่แล้วรุ่นที่แล้วผมเลี้ยง5 เดือนครึ่งตัวผู้อะ ที่เอาพ่อเลือดร้อยมาผ่าน5 เดือนครึ่งเฉลี่ยอยู่ที่30 โลครับ
อ๋อ คือน้ำหนักดี
มันโตไวครับ
โตไว โอ้โหผมเห็นเด็กๆเยอะเลยพี่
11แม่ครับได้24ตัว
11แม่ได้24ตัว แม่ละสอง
แม่ละ3 5แม่แล้วแม่ละแม่เดียว5แม่ แล้วก็มีแฝดแม่หนึ่ง
โอ้โห แม่ละห้า
แม่แฝด3มา5แม่
แฝดสามห้าแม่
ครับ
อ๋อแฝดสามห้าแม่
ครับ
แล้วก็แฝดสอง
แล้วแฝดสองแม่เดียวแล้วก็ตัวเดียว5แม่
แม่เดียว อ๋อ แน่นอน คือรอดหมดทุกตัว
ตอนนี้จะพอ2 อาทิตย์แล้วครับ
ครับ
รอดหมด
โอ้ดูดิ
ยังอยู่ครบหมดครับที่ออกมา
เป็นกระถินเนาะพี่เนาะ
ครับกฐิน
กระถินกับหญ้า
ครับ
หญ้าธรรมดา ผมเห็นขาวๆอยู่ที่พื้นอ่ะพี่คืออะไร
ปูนขาวครับ
ปูนขาว
ครับ
กันอะไรความชื้น
ก็คือฆ่าดับกลิ่นฆ่าเชื้ออะไรเงี้ยครับฆ่าเชื้อโรค
โอ้ ไม่ต้องใช้ EM ใช่ไหม
ผมใช้ปูนขาวครับ
อ๋อครับ
แล้วคอกผมมันคอกมันไม่ได้มาตรฐานฟาร์มครับมันต่ำ
อ่ะ
มันต้องให้สูงกว่านี้พอ แก๊สมันขึ้นแล้วตาแฉะตาแฉะ
ครับ
แล้วผมก็เอาไอ้นี่มาแก้ปัญหามันก็ไม่แฉะอีกเลย
ข้อที่ดีเนี่ย
ต้อง
ที่ว่าพี่ว่ามาตรฐานเนี่ยคือสูงความสูงเท่าไหร่
เมต ร 50ขึ้นไปนะผมว่านะ
เมตร50 ขึ้นไปอ๋อ
ถ้ามาตรฐานฟาร์มไม่ผมก็ยังไม่ได้นั่นเหมือนกันครับ
ครับ
ยังไม่ได้ศึกษาเหมือนกัน
อันนี้ยังมีกลิ่นใช่ไหมพี่
ไอ้กลิ่นไม่มีครับแต่คือไอ้แก๊สมันขึ้น
ครับ
ไปที่ข้างบนแล้วทำให้แพ้ตาแฉะ
อ๋อ
ถ้าต่ำเกินไปนะ
ครับ
นั่นแหละครับ แต่อย่างน้อยผมว่าถ้าเมตร 50ก็น่าจะดี
ก็น่าจะสวย
ก็น่าจะโอเคครับน่าจะ
โอเค อืม ผมเห็นมีพัดลมด้วย
<laughs>
<laughs> พี่นี่สุดยอดเลยทุ่มเทมากเลย
มันไม่รู้เลยครับผมว่าเราดูแลมันดีมันก็ตอบแทนเราดีครับ
อ่ะ มันก็อ๋อเขาก็ให้ลูกเรา
ครับ
ผลผลิตเราจะได้ดีด้วยนะพี่นะ
ครับ
เยอะเลยตัวเล็กๆเนี่ย ดูดิ
24ตัวครับ
โอ้โห
แล้วออกรุ่นเดียวกันหมดเลยครับ
ตัวผู้กี่ตัวพี่ผมลืมถาม
โอ้โห ผมจดไว้แต่ผมยังไม่ได้ดูเลยไม่มีเวลาดู
จดไว้อย่างเดียว
จดไว้หมดทำข้อมูลไว้หมดครับแต่ยังไม่ได้รวมเลยมันยังไม่พอ2 อาทิตย์แล้วก็ยังยุ่งยุ่งแล้วฝนมันชุกครับ
อ๋อ
ก็เลยยังไม่ได้มีเวลารวมต้องเร่งไปตัดหญ้าไปตัดกระถินมาคอยไว้ มันจะได้ไม่
ขออนุญาตถามนะพี่ โรงเรือนเนี่ยใช้งบเท่าไหร่
โอ้โห ไม้ผมไม่ได้ซื้อครับไม้ผมปลูกไว้เองนะผมไปเรื่อย
อ๋อจ้างจะ
ค่าเลื่อยเที่ยวแรก7,000เที่ยวหลัง10,000
อ๋อ
แล้วก็ทั้งหมดก็ขอแรงเพื่อนมาปลูกไม่ได้จ้างเขาอะ
ผู้พักพวกกันเอง
ขอ พักพวกกันมาช่วยกัน
ต้มไก่
เสียเบียร์วันละลังมันก็กินไม่หมดแล้วครับ
<laughs>
ให้เบียร์มันวันละลังมันก็กินไม่หมดวันรุ่งขึ้นมามันก็มากันแทบไม่ไหว
อ๋อก็เป็นอย่างนั้น สุดยอดเยอะ อ๋อ
เพราะผมถึงบอกว่ารวมไม่ได้ครับเพราะว่าผมไม้ไม่ได้ซื้อแล้วค่าแรงช่างก็พวกกัน
อ๋อ ครับ
ขอแรงมาช่วยกันปลูก
ไปเรื่อยๆ อ๋อ
ผมว่าผมตั้งใจไว้จะเลี้ยง40แม่แต่คอกผมคงใส่ไม่ได้ คงไม่พออยู่
เนี่ยนะ
ครับ
ผมไม่พอต้องเพิ่มอีกนะพี่
ต้องขยายอีก
ต่อมานี่อีก ตอนนี้ก็ต้นดี เขาให้นมดีไหมพี่
ก็มี83บางตัวที่แบบว่า เหมือนแบบว่ามันรำคาญมันก็ไม่ค่อยให้กินนะครับ
อืมต้องเราต้องป้อนนม
เราต้องขอป้อนนมช่วยบ้างครับช่วยแม่บ้าง แต่บางตัวก็ยื่นให้กินดีครับ
ครับ นี่ผมเห็นตัวผู้เยอะแล้วนะ
ตัวผู้น่าจะเป็น
สอง
10อะ
สามใช่
10กว่า
ครับ แสดงว่าให้
น่าจะประมาณครึ่งครึ่งอ่ะแต่มากน้อยกันก็ไม่ต่างกันครับ
อืม แสดงว่าให้ลูกมาทางตัวผู้นี่เยอะ
โอ้ปีแรกๆผมอยากได้ตัวเมียอยากจะขยายฝูงเนาะ
อ่า
ไม่ได้เลยครับได้แต่ตัวผู้
อืม
14แม่ตอนนั้นออกได้ลูก10ตัว
ครับ
ได้ลูก10ตัวตัวผู้9
ตัวผู้เก้า
ตัวเมียตัวเดียว
อืม ไม่กินดีมากเลย อาหารเสริม
อาหารเสริมรุ่นก่อนให้ครับแต่เดี๋ยวนี้ไม่ให้เลย
ไม่ให้แล้ว
ครับ
คือต้นทุนสูง
ครับก็มีแร่แขวนให้แค่นั้นครับ
ส่วนยาแล้วพี่ ยาบำรุง
ยาบำรุงก็ไม่มีครับแต่ถ่ายพยาธิ ทุกเดือนครับกอกอะ
ทุกเดือนเลย
ทุกเดือน
อ๋อ
เดือนละครั้ง
ใช้แบบกรอกเอา
ใช้แบบกอกแล้วก็ไอ้พยาธิผิวหนัง3 เดือนหน
3 เดือนหน
ครับ
อันนั้นยาอะไรพี่
ยาไอ้แก้อักเสบทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเวลาคลอดลูก
เวลาเข้าลูกครับ
อ๋อครับ เอาร้องไห้ทำไม น้ำตา อืมสวยสวย ตัวนี้ตัวเมียหรือตัวผู้เนี่ย
ตัวผู้ครับ ยังไม่ได้3 เดือนเลยครับเนี่ย2 เดือนกว่า
นี่นะ
ครับ แต่มันเป็นลูกเดียว
ของลูกโทน
ลูกโทน ตัวผู้
จะไว้ไหมพี่
มีคนมาดูอยู่มามองอยู่มันเลยจะเอาไปทำ พ่อพันธุ์
เขาจะมา สวยเนาะ
ครับ
ถือว่าเนื้อหนังมังสา เออ ใช้ได้เลย เลี้ยงแพะมา2 ปีเนี่ย ข้อดีของการเลี้ยงแพะคืออะไรพี่
<laughs> ก็ข้อดีก็มีรายได้เพิ่มครับ ประมาณนั้น
อ่า
ครับนั่นแหละ
เลี้ยงง่าย
มันเลี้ยงง่ายครับ
ได้เงิน
ก็มันก็ไม่ได้ง่ายครับถ้าเกิด แบ่งว่าเนาะมันก็ต้องเหนื่อยก่อนนะครับ
ถูกต้อง
แต่ก็คือมันก็มีรายได้เสริมขึ้นมาครับเพราะ
ครับ
ทำนาบางทีก็แล้ง
อ่า
ไม่ได้ข้าวอะไรครับ
อืม
ก็เลยลองเอานี้เสริมดูครับ
ครับ
แล้วมันก็ตอบโจทย์ได้ครับ
ตอบโจทย์เนอะพี่เนาะ
ยิ่งถ้าเราลดต้นทุนเราก็มีกำไรเหลือเยอะครับ
คือต้นทุนต่ำ
ครับ
กำไรยิ่งสูง
ครับ
อันนี้ก็สูงนะผมว่ามีแต่หญ้าธรรมชาติเลย
ครับ
แถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์ด้วย
ครับ
เรื่องหญ้าเนาะพี่เนาะ
ครับ
อยากฝากอะไร ให้กับเกษตรกรผู้ที่เริ่มเลี้ยงนะพี่มือใหม่
ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปครับ
ครับ
แล้วก็อดทนครับมันไม่มีรายได้มาง่ายๆอยู่แล้ว
อ่าครับผม
ตอนแรกมันก็จะเหนื่อยหน่อยครับเพราะเรายังไม่ค่อยเข้าใจมันนะ
ครับ ควรศึกษาไหมพี่
ครับ
ศึกษาก่อนเนาะ
ครับควรศึกษาก่อน
มันเลี้ยงยากไหมพี่
มันไม่ยากครับถ้าเราเข้าใจมันนะ
อ๋อ
แต่ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็ลำบาก
ครับผม
ครับ
อืม ผมขอเบอร์โทรหน่อยพี่
086
086
203
203
8306
8306
ครับ
พี่
เงาะครับ
พี่เงาะเนาะ
ครับ
แพะสวยๆทั้งนั้นเลยครับผมถ้าใครสนใจก็ โทรเข้ามาสอบถามได้นะพี่เนาะ
ครับ
ยินดีให้ ความรู้
ครับ
และ แลกเปลี่ยนประสบการณ์
ครับ
ถ้าใครต้องการแม่พันธุ์สายพันธุ์อะไรก็โทรเข้ามาสอบถามนะพี่เนาะ
ครับ
งั้นก็ ทางช่องเกษตรกรวิชาแพะก็ขอขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับ